โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอด 100 วันนะครับท่านผู้ชม ก็บอกว่า 100 วันมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ถึง 200 วันสักทีอะโอเค อันนี้มันเป็นคอนเทนต์แนวแบบไงอะแบบทดสอบแล้วกันนะครับทุกคนไม่ได้ มาเอาชีวิตรอด 100 วันจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เล่นแบบตลกๆแบบชิวๆครับ ใครที่ว่างๆทานข้าวอยู่ก็มาดูกันได้นะครับ เป็นแบบ วิดีโอทำกล่อมแบบกล่อมคุณกินข้าวอะไรประมาณนี้ครับผมก็ รอผมแบบบรรยายไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดโดยการที่ตัดต้นไม้แล้วก็ขุดหินขุดแร่อะไรประมาณนี้ ผมก็ได้ทำการขุด ตัดต้นไม้ไปก็หลายต้นแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ มีอีกหลายต้นว่าจะให้ได้ประมาณ 40-50 บล็อกนะสำหรับ ต้นไม้แล้วก็จะ มาทำเป็น อะไรวะ pickaxe หินเพื่อจะไป pickaxe ไม้เพื่อที่จะไปขุดต้นไม้แล้วก็ขุดหินนะครับทุกคน ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่เรานั้นได้มาพูดคุยกันนะครับ EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราอาจจะเห็นผมแบบเล่นแบบเอาชีวิตรอดกับโจรบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบชิลๆตามสไตล์ผมแล้วกันนะครับ ผมจะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ ก็มันทำไมเราต้องพูดซ้ำด้วยวะเนี่ยโอเค เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการบรรยายแล้วกันนะครับ ก็ในเกมนี้นะครับเป็นเกม Minecraft ที่ มีประสบการณ์การเล่นพังแบบชิวๆไปแล้วกันนะครับ ระหว่างทนกินข้าวหรือว่าอะไรก็ตามเป็นพอดแคสต์แล้วกันนะฮะ ก็เป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับเกม Minecraft คือเกมนี้นะครับการเอาชีวิตรอดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ในหลายคลิปคุณอาจจะเห็นยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ การเอาชีวิตรอดเนี่ยอาจจะเป็นจากซีรีส์อะไรประมาณนี้แต่ว่าผมอาจจะเป็นแนวบรรยายพูดแบบแนวใหม่แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าถึง signature ในเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่ายัง topic เกี่ยวกับเรื่องการเล่น Minecraft แล้วก็พูดคุยอะไรประมาณนี้อาจจะไม่เหมาะกับ คนประเภทนั้นนะครับ ซึ่ง มันก็มีหลายกลุ่มชนชั้นนะครับ ที่ชอบอะไรแนวนี้ แต่ว่าผมยังหาคนแบบนี้ไม่เจอนะ <laughs> ยอดวิวก็ประมาณ หลักสิบครับไม่ถึงหลักร้อย ช่วงผ่านมาเนี่ยยอดวิวก็จะประมาณหลักร้อยขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ อาจจะลดลงบางคลิปอาจจะปังเป็นหลักพันก็เลยก็มี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญ นะครับ คือ อยู่ที่ วิดีโอด้วยหน้าปกด้วย แล้วก็ความชอบแต่ละคนบางคนอาจจะเข้ามาดูแค่ ประมาณ 2-3 นาทีครับ ไม่ใช่ อย่างน้อยเนี่ย เราก็ เข้ามาแบบเป็นค่าเสียเวลาแล้วกันนะครับทุกคน หรือบางคนอาจจะเข้ามาดูประมาณ 30 วิหรือว่า 10 วิกดเข้ามาเพราะเห็นหน้าผมแบบสวยๆ AI สร้างแล้วกดจิ้มมาปุ๊บ แล้วก็ดูเล็กน้อยครับ แล้วก็จากนั้นก็เทครับให้ดู คือจะบอกอย่างนี้ว่า ในโลกของคอนเทนต์เดี๋ยวนี้มันเยอะนะทุกคนนะ เรา ก็เลือกดูได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องคำนึงถึง ยูทูบเบอร์มือใหม่บ้างนะครับ ทุกคนเข้ามาในยูทูบเบอร์เนี่ยไม่มีใครที่หวังว่าเฮ้ย ผมไม่อยากได้เงินเว้ยผม มาเล่นแบบชิวๆเอาชีวิตรอดไปวันๆน่ะ ใครจะดูก็ไม่เป็นไรเป็น story ชีวิตเฮ้ย ผมว่าคุณ ความคิดคุณดีนะ มองโลกในทางที่บวกดีแต่ว่า มันไม่ใช่ถ้ามันได้เงินเขาก็อยากทำอ่ะตอนนี้ คลิปที่มาแรงเลยก็คือคลิป เกี่ยวกับการทำ AI การใช้ AI ในการ สร้างคน generate คนแล้วก็ไปลงตามพวก YouTube Short หรือว่า เป็นในส่วนของ TikTok อะไรประมาณนี้คนก็ชอบดูอะไรประมาณนั้นทำไมถึงชอบดูกัน สำหรับคลิปที่แบบมันเรียวๆทุกคนแบบเรามา ดูการเล่นมันจะไม่ได้สนุกอะไรมากแต่ว่า คนแม่งไม่ชอบหรือว่า ผมยังไม่เข้าถึง signature ของทุกคนเฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะทุกคนนะ โอเคฉากนี้เราก็ตายไปนะครับเพราะว่าโดน ซอมบี้มันติดไฟทุกคนโอเคเริ่มต้นใหม่ครับผมไม่เป็นไรเราพูดกันได้ทั้งวันนะฮะ ก็โอเคเกิดมาก็ต้อง ตัดไม้เหมือนเดิมครับทุกคน แต่หลังๆคลิปนี้นะครับผมจะทำแบบ แนวเล่าเรื่องนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้แหละแล้วก็จะเล่าเรื่องสเปซเฮไลให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดคุยอะไรถ้าคุณมี หัวข้ออะไรที่ให้ผมพูดคุยอะไรผมสามารถที่จะ พูดคุยได้นะครับคือ YouTube เนี่ยผมตอนนี้ผมเริ่มจริงจังกับมันแล้วนะเพราะว่าผมจะสร้างรายได้ไง เพราะว่าตอนนี้ยอดชั่วโมงผมก็ประมาณ320กว่าๆแล้ว ผมต้องการอีกประมาณ 2,800 กว่าชั่วโมงเพื่อที่จะ สามารถสร้างรายได้ได้นะครับก็ช่วยกันดูแล้วกันนะฮะอาจจะน่าเบื่อหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าก็ผมพยายามตามเต็มที่แล้วก็มาพูดคุยกัน อย่างนี้นะครับทุกวัน ผมก็จะลงอาทิตย์หนึ่งอาจจะลงอาทิตย์หนึ่งก็จะลงประมาณ3วันอาจจะเป็นจันทร์พุธศุกร์อะไรประมาณนี้ เพราะว่าแน่นอนครับ ผมไม่ต้องทำอะไรมากแค่อัดคลิปแล้วก็จับไมค์มาพูดคุยอะไรประมาณนี้เลยมันเลยแบบ ไม่ต้องตัดต่ออะไรให้ยุ่งยากบางคลิปอยู่Minecraft บางคลิปนะครับคือ ผม <laughs> พยายามทำเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นแล้วนะครับคือ ตัดคลิป แบบเนี้ย คุณต้องไปย้อนดูที่คลิปกลุ่มจูนของผมนะผม ตัดคลิปก่อนเล่าเรื่องแล้วก็มาเล่นเอาชีวิตรอด แบบมันให้มันตื่นเต้นตื่นตาแบบเอาชีวิตรอดต่อสู้กับสิ่งนั้นสิ่งนี้คือ ผมเล่นแบบผมไม่สำเร็จนะผมทำอะไรไม่สำเร็จสักทีนะเรื่อง การเอาชีวิตรอด100วัน ผมอาจจะตายก่อนอะไรประมาณนี้ผมยังไม่เซียนแต่ว่าถ้าให้ผมมาเล่นแบบนี้แบบเล่นไปพูดคุยไปนี่ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะ คืออาจจะบอกว่าเป็นMinecraft พอดแคสต์อะไรก็ได้แต่ว่า ผมก็ยังคิดว่าผมเล่น Minecraft แบบ ยังไงอ่ะ ก็ยังเป็นเกม Minecraft 100วันอยู่ดีถึงผมจะพูดอย่างนี้ก็ตาม เหมือนที่ผมเล่นผมก็อัดคลิปไปครับผมก็ มีหัวร้อนบ้างนะบางที่แม่งซอมบี้มาฆ่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งสำคัญครับเราเล่นแบบด้วยความสนุกแล้วกันนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไปดู ข้างล่างนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่พอลงไปเนี่ยมันก็ไม่พบอะไรนะครับมันเป็นแค่ทางตันมืดๆเปล่าๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะหาทางขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคมีฐานแล้วก็ มีก้อนหินอะไรมากมายนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไงนะตอนนี้ก็ตกลงมา เดี๋ยวว่าจะขุดดินแถวนี้ขึ้นไปเดียววะเนี่ยโอเคผมก็จะเล่นสไตล์แบบนี้เลยนะครับก็อาจจะ นอกเรื่องบ้างในเรื่องบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะฟังเรื่องราวหรือว่าแบบ มันเงาๆว่าไม่มีอะไรทำหรือว่า เบื่อหน่ายกับชีวิตอะไรก็มาดูช่องผมได้นะครับ ก็จะทำให้คนนั้นผ่อนคลายแล้วก็ ดีไม่ดีอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้นะแต่มันก็ลองมองเป็นแบบคลิปแบบตลกๆไปแล้วกันนะฮะ ก็ยังมีอีกช่องทางมากมายที่ผมนั้นได้ลงเกี่ยวกับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เริ่มทำนะเพราะว่า ไม่ต้องเหมือนใครอะคอนเทนต์คุณทำไปเลยครับไม่ต้องแบบ คุณต้อง perfect ต้องมีคนดูเท่านั้นเท่านี้ไม่จำเป็นครับผม ขอให้คุณทำแล้วคุณมีความสุขก็พอละ ถ้าพูดอย่างนี้คือแบบ เฮ้ยทำไมพี่พูดอย่างนี้ได้ จริงหรอ ก็เหมือนต้นคลิปนะครับ ใครทำใครก็อยากมีรายได้ใช่ไหม นั่นแหละครับทุกคนผมทำผมก็อยากมีรายได้นะถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีคนดูหลักร้อยหลักพันหลักแสนหลักล้านผมว่ายิ่งดีใจผม ตื้นตันใจผมแม่งมีคนดูเยอะ ใครบ้างที่ไม่อยากจะ ทำแล้วไม่อยากประสบความสำเร็จมาทุกคน ผมขอถามหน่อย เฮ้ยผมเห็นเต่าตัวนี้ผมรู้สึกแบบสงสารมันมาเดี๋ยวผมจะ หาขุดน้ำมาให้มันแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเค ในระหว่างนี้ก็ทานเข้าไปแล้วก็ดูไปนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะผม บางครั้งผมไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วผมก็จะย้ำแบบนี้นะครับ ก็น่าเบื่อกันหน่อยนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม ถึง 3,000 กว่าซับ แต่ว่าความเป็นจริง แม่งไม่มีคนดูเลย <laughs> มีแต่คนติดตามครับโอเคไม่เป็นไร ก็จะพยายามครับทำคลิปมาให้ทุกคนดูตลอดนะครับหรือ อย่าพยายามจะดัน AI ว่าเฮ้ยช่องนี้มีตัวตนนะเว้ย ถึงอาจจะไม่ใช่คลิปที่แบบผจญภัยแบบซีรีส์อะไรขนาดนั้นแต่ว่า เป็นช่องที่แบบ ไงอะผ่อนคลายครับมาพูดคุย เล่นไหมครับบางคนกดมาปุ๊บเฮ้ย ปลุกอย่างหนึ่งแม่งเกมแม่งคลิปอีกอย่างหนึ่งนี่ก็มีเหรอ จะต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ไปเพื่อที่จะเอาน้ำมาให้มันนะฮะก็สำหรับเต่าตัวนี้ ถ้าให้ประเมินค่าเนี่ยก็จะเป็นเต่าเล็กๆนะฮะ ถ้าซื้อตามตลาดก็ประมาณตัวละ 20-30 บาทอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค โอเค ตอนนี้ก็มีน้ำมาแล้วทุกคน เต่าน้อยอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขนะ โอเค มันโดดเต้นดีใจเลยทุกคนเลย โอ้ น่ารักจังเลย เอ้า บ่นมา 10 นาทีแล้วเนี่ย โห เราบ่นมาได้ 10 นาทีแล้วทุกคน โอเค ทุกคนอาจจะฟังมาไม่ถึงตรงนี้หรอก เชื่อดิ 100 คนมาฟังถึงตรงนี้น่ะ ผมว่าไม่มีสักคนน่ะ เพราะว่าคุณยังไม่เข้าถึง signature หรือบางคนอาจจะมีอะไรแบบ มันดูแบบ เฮ้ย กูเข้ามาฟังอะไรว่าเสียเวลาจัดชีวิตกู แล้วแบบ ยังไงอะ คือเราต้องมาฟังคนคนหนึ่งมาพูดบ่นอะไรขนาดนี้ เราไม่ชอบ ดังนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ทำอย่างนี้แหละ ใครชอบก็ดูไป ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่ตั้งใจที่อยากจะออกจากใจจริงๆ คืออยากให้ทุกคนดูครับ ดูแล้วก็มันจะได้เพิ่มยอดชั่วโมงของผมด้วยนะครับ ก็บางทีเดี๋ยวผมอาจจะทำซีรีส์แบบเล่น Minecraft สัก 1 ชั่วโมงแล้วก็มาพูดบ่นอะไรประมาณเนี้ย ขนาดบ่นแค่นี้ก็ 10 นาทีนะทุกคน เจ้าอะไรขนาดนั้น โอเคครับผม ก็อีกประมาณ 7-8 นาทีเนี่ยก็จะหมดข้าวที่ผมบดแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมครับผม กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมนะครับ สิ่งที่มันสำคัญสุดกว่าการกดไลค์กดแชร์ก็คือ การดูให้จบครับ นี่แหละครับ สิ่งที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะดูมาจากต่างประเทศบ้าง อาจจะมีสหรัฐ พวกอะไรวะ เขาเรียกว่ารัสเซียอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจภาษานี้ หรือว่าจะเข้าใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ที่ผมย้ำตลอดก็คือ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆ โอ้ย ตายละ โอ้ my god ก็คือ คุณต้องดูให้จบ จริงๆนะทุกคน ถ้าอยากจะดูจริงๆ กดเข้ามาแล้วไม่อยากจะเสียเวลาออกไปดูคนอื่นนั่นก็ดูให้จบแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ถามว่าผมเสียเวลาไหมกับการมาพูดบ่นเนี่ย ผมไม่ได้เสียเวลานะ ผมตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ แค่อยากจะพูดอะไรสักอย่างที่มันแบบอยู่ในจิตใจอ่ะ อัดอั้นมานานแล้วนะครับ ก็ เป็นการทำMinecraft ที่แบบแปลกใหม่ ไม่เคยมีใครทำแบบผมอะ จริงๆ ที่จะแบบเล่น Minecraft แล้วก็มาบ่นอะไรประมาณนี้โอ้แต่ละคนนี่แบบ สวัสดีครับวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในพื้นที่เกาะแห่งนี้นะครับ คือผมพยายามที่จะตัดต้นไม้แล้วก็ไปสร้างบ้านเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่รอดในแผ่นดินนี้ให้ได้ เฮ้ยเราเห็น ปอบไซบีเรียนอะไรประมาณนี้ ไปสู้กัน ผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับท่านผู้ชม ใช่ผมพูดอย่างนี้ ผมทำได้ครับ แต่ว่าการเล่นของผมอาจจะไม่เข้าถึง signature อะไรประมาณนั้น แต่ว่า จริงโอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> ตอนนี้ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนผมก็ขอยุติ เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็ดูกันไปยาวอีกประมาณ 4-5 นาทีก็ช่วยกันดูแล้วกันนะครับ ผมไปก่อนแล้วกัน ขอให้ท่านรับชมอย่างมีความสุขแล้วก็ทานข้าวหรือว่าอะไรอะไรให้อร่อยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ Good night see you again แล้วก็ Good morning ทุกคน โอเค บ๊ายบายครับผม